สวัสดีค่ะ พบกับน้องอ้อหมอเส็งอีกแล้วครั้งหนึ่งนะคะ สวยไหมคะข้างหน้าเนี่ย สวยมากๆเลยนะคะ สีเขียวเป็นสินค้าของคุณหมอเส็งที่ขายดีอันดับหนึ่งสุดยอดที่สุดของคุณหมอเส็งยอดฮิตติดอันดับตลาดขายดีมากๆเลยนะคะ นี่คือว่านชักมดลูกสูตรหนึ่งของคุณหมอเส็งหรือ X1 นะคะ ทุกท่านคะถ้าคุณผู้หญิงท่านไหนเปิดมาเจอคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องฟังทางนี้เลยค่ะ เพราะอะไรมันจะช่วยตอบโจทย์ของคุณผู้หญิงอะไรบ้าง สมุนไพรทั้งหมด เก้าสิบเก้า ชนิด ดีที่สุดสุดยอดที่สุด หนึ่ง เรื่องของผู้หญิงท่านไหน ทานแล้วกินแล้วสวย กินแล้วใส ภายในก็เต่งตึงผิวพรรณก็จะสวยนะคะ เต่งตึงหน้าเด้งหน้าฟู หน้าแห้งๆทาแป้งไม่ติดทาน X1 ของคุณหมอเส็งตอบโจทย์ได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญยังเน้นดูแลเรื่องระบบภายในของคุณผู้หญิงด้วย คุณผู้หญิงท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องคัน ตกขาวมีกลิ่นนะคะคลอดบุตรไม่ได้อยู่ไฟ ประจำเดือนมาไม่ปกติมดลูกต่ำมดลูกโตมดลูกหย่อนมดลูกยานนะคะ แล้วที่สำคัญคลอดบุตรแล้วไม่ได้อยู่ไฟ ใช้แทนการอยู่ไฟช่วยขับน้ำคาวปลาผู้หญิงที่ไหนคนไหนหนาวหนาวร้อนร้อนวูบวูบวาบวาบนะคะมดลูกต่ำมดลูกโตมดลูกหย่อนมดลูกยานใช้สูตรนี้เลยนะคะว่านชักมดลูกของคุณหมอเส็งสูตรหนึ่งหรือ X1 ช่วยตอบโจทย์ของคุณผู้หญิงได้ด้วยนะคะ หรือผู้หญิงท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องมีบุตรยากใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ เหมือนจะเหมือนน้องอ้อยไงลูกสองคนเพราะผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเส็งสูตรนี้เลยนะคะ ถ้าคุณผู้หญิงท่านไหนเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามเพจของน้องอ้อด้วยนะคะ ที่เพจสมุนไพรหมอเส็งออนไลน์ทั่วไทยค่ะ หรือติดต่อหลังไมค์นะคะ สอบถามมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า สาม หก สาม เก้า เก้า ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า สาม หก สาม เก้า เก้า ทุกเรื่องเรื่องสมุนไพรไว้ใจหมอเส็งค่ะ สวัสดีค่ะ